แม่หยัว เรตติ้งพุ่งแม้ถูกจับโป๊ะ ความแรงของซีรีส์ที่ไม่ธรรมดา ซีรีส์ แม่หยัว ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด กำกับโดยสันสีแก้วหล่อยังคงทำเรตติ้งพุ่งทะยานอย่างต่อเนื่องแม้จะถูกจับโป๊ะในหลายๆตอนแต่ความสนุกและความเข้มข้นของเนื้อเรื่องกลับไม่ลดลงเลยโดยเฉพาะใน อี พี สี่ ที่ออกอากาศไปเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาความเข้มข้นของเรื่องราวทวีคูณขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำเสนอฉากที่ทั้งสวยงามและอลังการตระการตาซึ่งทำให้ผู้ชมตั้งตารอชมตอนต่อไปอย่างใจจดใจจ่อ ใหม่ดาวิกา โชว์ความสวยสง่า ใหม่ดาวิกา ในบทของพระเอกหญิงได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมอีกครั้งด้วยซีนการกำเนิดลูกชายที่เป็นจุดหักมุมในเนื้อเรื่องซึ่งทำให้ตัวละครของเธอได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอัคเมหีโดยในซีนนี้ไม่เพียงแต่ความสวยงามของใหม่ดาวิกาเท่านั้นที่โดดเด่นแต่ฉากก็ยังถูกสร้างออกมาอย่างอลังการและตระการตาเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ เรตติ้งทะยาน สามจุดสามศูนย์สี่ ยืนยันความสำเร็จของแม่หยัว ส่วนในเรื่องของเรตติ้งซีรีส์แม่หยัวล่าสุดทำสถิติเรตติ้งสูงถึง สามจุดสามศูนย์สี่ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีและสะท้อนถึงความนิยมของซีรีส์ที่ยังคงสูงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเมื่อซีรีส์ฉายออกไปทุกตอนเรตติ้งยังคงแตะ สาม ซึ่งยืนยันถึงความสำเร็จของซีรีส์เรื่องนี้ที่มีทั้งการแสดงที่ยอดเยี่ยมจากนักแสดงและงานโปรดักชั่นที่มีคุณภาพ มุมมองของชาวเน็ต หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเรตติ้งของแม่หยัวยังคงสูงแม้จะมีฉากจับโป๊ะและความลับถูกเปิดเผยมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนเชื่อว่าความสนุกและความเข้มข้นของเนื้อเรื่องเป็นจุดขายหลักของซีรีส์โดยเฉพาะการแสดงของใหม่ดาวิกาที่สามารถดึงดูดผู้ชมได้อย่างมากนอกจากนี้ยังมีมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนที่เชื่อว่าการโปรโมทและการตลาดของช่องวัน สามสิบเอ็ด มีส่วนสำคัญในการผลักดันให้ซีรีส์แม่หยัวประสบความสำเร็จ สรุป ซีรีส์แม่หยัวยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องแม้จะมีการเปิดเผยความจริงและถูกจับโป๊ะในหลายๆตอนความสนุกและความเข้มข้นของเนื้อเรื่องการแสดงของใหม่ดาวิกาและงานโปรดักชั่นที่มีคุณภาพล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จ